Hello Hello สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับวันนี้เราพบมากับ Poli Z อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Survivalcraft สองนะครับ คือเพราะว่าเราเคย เอยเอยเล่นเกม Parkour ครับ แต่ตอนนี้ผมสร้าง Parkour อันหนึ่งที่มันอยู่ใน PlayStation ห้า จากเกม เอ็มเกมตอนเกมตอนผมสร้างเคยสร้างยิ่งยิ่งเป็น PlayStation นี่คือใหญ่มากเลยดูดิมันเป็น PlayStation PlayStation มันขอห้าโอ้มันใหญ่มาก แต่ข้างในมันคือมันมีข้างในเหรอ มันไม่มีหรอกนะ แต่ถ้าดูในข้างใน ถ้าเปิดตรงนี้เราจะเห็นข้างใน นี่ข้างใน ข้างใน มันข้างในของ PlayStation PlayStation ห้า นี่ นี่โอ้โหดูสวยมาก แต่ผมว่าใส่ผมใส่ PlayStation หนึ่งถึงห้านะครับ อันนี้ก็คือ one way แปลว่าห้ามเข้าเด็ดขาดว่าไปทางเดียวเท่านั้น เราจะเริ่มเลย ดูผมผมใส่ป้ายด้วยด่านที่หนึ่งคือ PlayStation หนึ่งยินดีต้อนรับสู่ PlayStation อัน Parkour สร้างด้วย Poli Z อันสร้างผมเองอันนี้เริ่ม อันนี้ด่านที่หนึ่งด่านที่หนึ่งไปเร็วด่านที่หนึ่งเราต้องกระโดดตรงตรง PlayStation หนึ่ง นี่ แล้วตรงนี้เป็น check checkpoint โอเค stage ด่านที่สองคือมันจะเป็น PlayStation Controller แบบไม่มีอนาล็อกนะครับ นี่อันนี้ขึ้นเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้คือ อันนี้น่าจะมี PlayStation หนึ่งครับ แล้ววันนี้stage ที่สามคือมันมีบันไดเหรอมันไม่มีอะไรเลยนะลองขึ้นบันไดนี่มันมีอะไรไหมโอ้โหมันคือ Dual Control DualShock นะครับ Control DualShock กระโดดอ้ากระตกอ่ะด่านที่สี่นี่อ๋อ เราเริ่มมาจาก Play ตอนนี้ Play หนึ่งไปแล้ว เราก็เลยเป็น PlayStation สองนะครับ อันนี้ DualShock สองครับ นี่คือ DualShock สองกระโดดครับ นี่ด่านที่ห้าคือมันเป็น PlayStation สองเดี๋ยวนี้จะยากอ้าอ้าเกือบตกเลยโอ้ไม่ได้ดู กระโดดตรง Play อะฮะไม่กระโดดครับนี่ PlayStation สอง มี PlayStation สองอีกแล้วมี PlayStation อีก นี่ด่านที่หกมันคือ controller Play สามหรือ Play สองไม่รู้ ไม่ไม่มีปุ่มเลยนะผมว่ามันยากที่สุด นี่คือกระโดดด่านที่หกนี่กระโดดด่านที่หกมันก็นี่คือด่านที่เจ็ดอันนี้คือ PlayStation สาม Super Slim นะครับกระโดดกระโดดครับนี่อ้าวแล้วก็กันอ้าตกอ้าวอะไรเป็นไปได้ไม่มีบันไดก็ช่วยได้ก็ประมาณนี้เอออ้าตกอีกแล้ว ตรงนี้เฮิบตรงตรงนี้เฮิบ เฮิบอีกนิดเดียวเฮิบอีกนิดเดียวเฮิบอีกนิดเดียว checkpoint ด่านที่แปด คอนจอยเพย์สี่จอยเพย์สี่ สี่ครับ แล้วก็ด่านที่เก้าคือ PlayStation สี่นะครับ ต้องระมัดระวังไม่ให้โดนรูนะไม่ได้ตกรูนะครับ ระวังไม่ต้องให้โดนน้ำมะ น้ำมันนะครับตอนนี้เรามี PlayStation สี่อยู่ในเป็นแบบ Squishy นะครับ Squishy แบบ PlayStation สี่เนี่ยผมว่าแล้วก็จอย Play สี่เนี่ยผมมีนะครับผมมีผมทำมาเองผมไม่ได้ซื้อมาผมทำเองนะครับ อันนี้คือ Play ห้าครับ Play ห้า เอ้าพลาดเหลือเกินอันนี้ Play ห้าก็ตรง Play ห้าอันนี้เป็น Play ห้าอีกนิดเดียวก็เป็น Play ห้าแล้ว ก็ต้องกระโดดดีครับนี่ด่านที่สิบเอ็ด จอย DualSense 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 นะครับ กระโดดระมัดระวังไม่ให้โดตกนะ หนึ่ง หนึ่งสอง นี่ได้แล้ว เออมีกันหนึ่งมีกันหนึ่งได้แล้วนี่ นี่โอ้โห ได้แล้วเอ้ย มีตอบคำถามด้วยเหรอ อะไร PlayStation อันเริ่มมาจากปีอะไร นี่คือ หนึ่งเก้าเก้าสี่ หรือสองพันยี่สิบสี่ผมว่าน่าจะหนึ่งเก้าเก้าสี่เพราะว่า PlayStation ปล่อยมานี่ได้แล้วตรงเออเย่ได้แล้วโอ้โห ห้องครัวนี่ได้แล้ว ด่านสิบสามคุณชนะ ยินดีด้วยเย่ โอ้โหดูดิ ดูดิห้องของฉันดูเหมือนโรงดูเหมือนห้องนี้มากดูเหมือนห้องมากเลย คือเพจห้องของผมนะครับทำไมมีห้องครัวนั้นมันไม่ใช่เนอะห้องครัวห้องครัวจะเหมือนโรงแรมนะครับ โรงแรมด้วย โรงแรมแต่ตรงนี้มีคอมผมนะคอมของผมอยู่ตรงนี้ผมทำงานอยู่ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นโคมไฟ อันนี้เตาแล้วก็อันนี้ไมโครเวฟ นี่ปล่องควันอันนี้โซฟาแล้วก็อันนี้ทีวีอันนี้ก็ตู้ลิ้นชักแล้วจะมีเพลย์เพย์สี่แล้วก็ตรงนี้เป็นคอนจอยเพย์สี่แล้วก็อันนี้ อันนี้เพย์ห้าแล้วก็นี้ DualSense DualSense นะครับ ใครดูสวยกว่าใคร ใครดูเหมือนกันแล้วก็เตียงของผมครับ มันไม่มีสีน้ำมันนะผมก็ไม่ไม่มีตัวเหล็กแล้วผมก็เลยเลือกเป็นไม้แทน แอนนะครับ แต่ไม้แตกง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยแต่ผมว่า เพย์ สี่ เนี่ย เพย์ ห้า เนี่ยผมอาจจะผมไปเคยเห็นบ้านเอ่อบ้านนู้นนู้นเคยมีต่อ พี เอส โฟร์ ครับ แล้วก็ตรงนี้คือ ตรงนี้คือ ตรงนี้คืออะไรครับ โอเค ตอนนี้ดูสวยมากเลย ห้องของฉันดูเหมือนโรงแรมตรงนี้โคมไฟแล้วแล้วนาฬิกาด้วยนะครับเฮ้ย โอเค อันนี้คือ พี ห้า Obby ใน parkour ครับ ดูดิ เนี่ยเป็นโลโก้ PlayStation นี่ เคยเห็นนะครับ นี่โอ้โหดูดีมาก เหมือน PlayStation สมจริงมากเลย อันนี้มันดูไง เราเห็นนะ นี่ผม อันนี้เป็นที่ใส่แผ่นเกมตรงนี้ แล้วก็นี่เป็นไฟเปิดปิดนะครับ โอเค เราวนไปวนไปดูดิว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค โอเค นี่นะครับ PlayStation ถ้าเกิดอยากใครอยากมา ใครอยาก โอเค ถ้าเกิดใครชอบ Obby Parkour นี้ ถ้าใครชอบ parkour ของ PlayStation นะครับ ผมเอาเอาดีไซน์มาจาก Roblox แล้วก็สร้างดีไซน์กับ Minecraft แล้วก็สร้างเป็นสมจริงครับ โอเค ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของใครครับ โอเค ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามชมครับ เจอกันใหม่คลิปนะครับ บ๊ายบาย